เรามาดูกันนะคะว่าสำหรับ SLC ของเรานะคะ มีวิตามินกี่อย่างกี่ประเภทดียังไงนะคะ หมอแยกเป็นประเภทหลักๆ ดีกว่าค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 4 ประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 นะคะ Immune Booster ก็คือการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตัว Mega Detox ตัวนี้จะเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ดีขึ้น และสามารถต้านอนุมูลอิสระ เวลาเราให้ตัวนี้จะสามารถทำให้ภูมิคุ้มกันดีขึ้น ลดการเป็นหวัด ลดการติดเชื้อค่ะ เราจะรู้สึกแข็งแรง มี energy จะรู้สึกว่า fresh ทำงานได้ดีขึ้นค่ะ และอย่าลืมอีกตัวพื้นฐานของวิตามินของหมอนัทก็จะมีเรื่องความขาวใส อันนี้ได้ทุกตัวแน่นอนค่ะ ประเภทที่ 2 นะคะ ก็จะเน้นเรื่องความขาวใส ก็จะเป็นพวกออร่า ตัวนี้เราจะมี Super Bright นะคะ มี Detox Blink นะคะ และมีตัว Nat C ความแตกต่างของในกลุ่มนี้นะคะ ก็คือความเข้มข้นจะมีความแตกต่างกันสำหรับคนที่ต้องการขาวใสเร่งด่วน จัดไปเลยค่ะ Super Bright แต่ถ้าคนที่ต้องการ boost ผิวเป็นประจำทุกอาทิตย์ โดยที่ไม่ได้เร่งรีบ และไม่ได้หวังผลอย่างเข้มข้นมาก ตัวนี้แนะนำเป็น Detox Blink และ Nat C ค่ะ ซึ่งคราวนี้ถ้าเกิดอยากได้ความขาวใสมากขึ้นอย่างเช่น เปลี่ยนเฉดสีเลย อยากจะเป็นจากคนดำผิวหมองคล้ำ ต้องการผิวสีอ่อนลง มีความสว่างใสขึ้น Super Bright นี่ได้แน่นอนเพราะเข้มข้นค่ะ สำหรับตัวที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นตัวเร่งระบบการเผาผลาญไขมันหรือ Fat Burn ตัวนี้จะทำให้มีการเผาผลาญไขมันที่ดีขึ้น บางคนอายุมากขึ้น เมตาบอลิซึมต่ำลง รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมอ้วนง่ายกินแล้วมันไม่ค่อยเผาผลาญ ก็ให้วิตามินตัวนี้เลยค่ะ ทุกอาทิตย์ ถ้าจะเห็นผลที่ดีนะคะ เราควรจะให้วิตามินตัวนี้เสร็จแล้วไปออกกำลังกายค่ะสำหรับกลุ่มที่ 4 นะคะ หรือกลุ่ม Chelation ตัวนี้เนี่ยจะสามารถกำจัดโลหะหนัก หรือสารพิษในร่างกาย ยกตัวอย่างเช่นปรอทนะคะ หรือตะกั่ว ตัวนี้เวลาคนที่มีอาการเนี่ยก็จะเช่น มีการอ่อนเพลีย มีอาการนอนไม่หลับ มีผื่นขึ้น มีภูมิแพ้ ปวดศีรษะเรื้อรัง หาสาเหตุไม่ได้ รู้สึกร่างกายอ่อนล้า เอ๊ะ มันเกิดจากอะไร ตัวเนี้ยถ้าเราไปตรวจเลือดเราจะพบว่า เอ้ย มันมีสารปรอท มีสารตะกั่วโลหะหนักต่างๆ เกิดขึ้นอยู่ในร่างกาย อันนี้แน่นอนว่าคนปกติไม่ควรมีโลหะหนักในร่างกาย เราก็สามารถทำคีเลชั่นเพื่อเป็นการล้างสารพิษ อาการจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ แต่ตัวนี้มีข้อยกเว้นนิดนึง สามารถให้ได้ที่ 2 อาทิตย์ครั้งนะคะ เร็วที่สุด